ความเข้าใจก่อนอาจารย์นะ
ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับถามว่า หลังจากละหมาดวันศุกร์แล้วนะอาจารย์ ให้อ่านอะไรบ้าง
หลังจากละหมาดวันศุกร์
คุณหัวเราะ3 7 จบไหม
วะ ต้องถามวะแหละ ว่าวะนี่คนเก่าคนแก่ไอ้คนเก่าแต่ไม่แก่ <laughs> บอกว่าคนเก่าคนแก่ ในอดีตเนี่ยทำกันยังไงหรอวะ
ก็อ่าน
เวลาละหมาดวันศุกร์ให้อิหม่ามให้สลามเสร็จแล้ว
ก็ แล้วก็อ่านฟาติฮะห์แล้วก็7จบนะ
อัลฟาติฮะ เจ็ดจบ
คุณหัวเราะ7จบบินนัส7จบฟลัก7จบฟาติฮะห์7จบ แล้วก็ โต๊ะอิหมัมที่เขานำละหมาดก็จะอ่านดุอาพอผมอามีนอามีน ศ็อลลัลลอ ฮุอะลาแล้วก็ลูบหน้ามันแล้วก็ต้องยืนอาจารย์นะบ้านผมนะยืนเป็นวงกลมเนี่ยก็จะบะ
เอา ซอลลอต้องยืนดิ
ศ็อลลัลลอฮุกันจะบะเรื่อยไป
เขาถือเพราะซอลลอนี่คือให้เกียรตินบี ต้องยืนในสมัยก่อนนะพอซอลลอขึ้นละพึบเลยต่างคนต่างยืน
เพิ่มเลย ครับ
ตอนนี้ไอพิธีกรรมที่เราเคยทำกันมาในอดีตเนี่ย
ครับ
หลังละหมาดวันศุกร์แล้วก็อ่านอย่างละเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าอายัตตุโย
โอ้
ใช่ไหม
ครับ
ก็คือพิธีกรรมของเขาก็คือ อ่านเจ็ดต้น
ครับ
หรืออ่านเจ็ดเที่ยว
7เที่ยว
นี่แหละคือปัญหา ถ้าไปดูในอัซการ์ของอิหมัมนาววีนะ ถ้าอ้างหนังสืออัซการ์เพราะคนบ้านเราเนี่ย ถ้าคนรุ่นเก่าๆนะหาได้ ลองไปตรวจสอบดูในอัซการ์ของอิหมัมชาฟีอีเนี่ย ไออิหมัมนาววีโทษที
นาววี
อัซการ์ของอิหมัมนาววีเนี่ยลองไปไล่ดูมันมีหะดีษที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่สองต้นด้วยกัน
ครับ ครับ
อีกต้นที่หนึ่งบอกให้อ่านซับอันอีกต้นหนึ่งอ่านซับอามัรรอตคำว่าซับอันกับคำว่าซับอามัรรอตเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
ซับอันแปลว่า อ่านอย่างละเจ็ด
ครับ
ซับอามัรรอตแปลว่าอ่านเจ็ดเที่ยว อ่ะไม่เหมือนกันยังไง
ครับ
สมมุติว่าอ่านกุลฮุวัลลอฮุอาฮัด อ่านไปเลยกุลฮุวัลลอฮุอาฮัดจนกระทั่งสุดท้ายเลยแล้วขึ้นกุลฮุวัลลอฮุอาฮัดใหม่อ่านจบขึ้นฮุวัลลอฮุอาฮัดใหม่อีกจบขึ้นใหม่
ครับ
อ่านกุลฮุวัลลอฮุอาฮัดให้ครบไปเจ็ดต้นแล้วค่อยย้าย กุลอาอูซุบิร็อบบินนาส ลงท้ายแล้วอ่านใหม่ จะอ่านทีละเจ็ดให้ครบไปเลยหรือว่าจะอ่านอันฮัมกุนอูซุบิร็อบบินนาสกุนอูซุบิร็อบบินฟาลักกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดครบหนึ่งไปเริ่มมาใหม่ เข้าใจไหมล่ะวะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
จะอ่านให้ครบไปเจ็ดเลยหรือจะอ่านทั้งหมด
ครับ ทีละ7 เลย
แล้ว ทีละเจ็ดคือเจ็ดครั้งหรือเจ็ดวนเจ็ดรอบเจ็ดเที่ยว
ครับ
มันมีหะดีษทั้งสองบทเนี่ยรายงานไว้ด้วยกันแต่ปรากฏว่าหะดีษทั้งสองบทที่เอามาระบุไว้เนี่ยดออีฟทั้งคู่เลยดออีฟแล้วก็กึ่งเมาดัวทั้งคู่เลยปัญหาก็คือ
ดออีฟอีแล้ว
ไอ้ดออีฟต่อดออีฟเนี่ยก็ยังขัดกันเลยว่าจะเอาเจ็ดเที่ยวหรือเจ็ดต้น จะทำยังไง
ครับ
คือถ้าว่าซอเฮียมันค้านกันมันขัดกันก็ยังไปอย่างนะแต่นี่มันดออีฟมันหะดีษที่มันได้อยู่ในมาตรฐานนึง
ครับ ครับ
แล้วก็ขัดกันด้วยแต่หะดีษที่ซอฮีฮ์จริงๆก็คือ หลังละหมาดฟัรดูรวมถึงละหมาดวันศุกร์ด้วยนะนบีสอนให้ทำนี่อย่างละ33นี่
โอ้ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์
คือ ของที่ซอฮีฮ์ชัดๆนะเราไม่เอา
แล้ว
เราไปเอาอย่างนั้นแหละอายัตตุโย
ก็ยังก็ ที่ทำนะนับข้อด้วยต้องเอาดูตัวสบาย เอาให้แน่
เดี๋ยวตอนนี้เอาสรุปตรงนี้ก่อน
เอาครับครับครับ
เรื่องอายัตตุโยเนี่ย
ครับ
ไม่มีหะดีษซอฮีฮ์ ให้กระทำอย่างนั้นไม่ว่าจะหลังละหมาดวันศุกร์หรือหลังละหมาดฟัรดูหลังละหมาดใดๆไม่มี
ครับ
ไอ้ที่ซอฮีฮ์ก็คือให้ทำอย่างละ33เวลาละหมาดเสร็จเนี่ยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลลอฮุมะอันตัสสลามวะมินกัสสลามตะบารักตะยาซันญะลาลิวัลอิกรอม
ครับ
ไล่เรื่อยไปนั่นแล้วก็ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮ์จนกระทั่งครบเนี่ยหะดีษซอฮีฮ์ไม่ว่าจะละหมาดหลังละหมาดซุโบฮ์หลังละหมาดบ่ายอาซัดมักริบอิชาหรือหลังละหมาดวันศุกร์
วันศุกร์
ทำอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยแหละซอฮีฮ์
ครับ
ส่วนอ่านอายะตุโยอัลฟาติฮะแล้วมาอ่านพร้อมๆกันเสร็จแล้วศอลาวาตศอลลัลลอฮ์เนี่ย หาซอฮีฮ์ไม่เจอ
ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็มันรวมไปถึงละหมาดญะนาซะห์ไหมอาจารย์
ฮะ
ละหมาดญะนาซะห์ต้องอ่านดุอาไหม เราอาจารย์เราพอไปเจอที่มัยัดที่ว่า
เดี๋ยว
ดังดังนะอาจารย์ สี่
เดี๋ยว
อ่านดุอาสี่คนอาจารย์ มัน
ขอจดก่อน เมื่อกี้ ยังตอบไม่หมดเลย
อะไร
ผมตอบช้าไปเมื่อกี้ว่าถามเรื่องตัสเบียห์
ตัสเบีย
แล้วก็มาเรื่องอะไร ดูอาหลังละหมาดคนตาย อ้าวงั้นเอาอันไหนก่อนวะ
เอานี่เอาละหมาด ละวันศุกร์แล้วน่ะ ไม่อ่านฟาติฮะห์ไม่อะไรก็มีทำที่ว่า 33 นั่นใช้ได้
อย่างละสามสามนั่นซอฮีฮ์ครับ
แล้วก็ใช้ข้อมันชัดตัวสบาย
เวลานับเนี่ยนบีให้นับนิ้ว
ครับ
นั่นแหละคือสุนนะของนบีแล้วก็นิ้วเนี่ยก็คือข้างขวาอย่างเดียวนะ
โอ้
ไม่ใช่ข้างซ้าย
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่ใช่ซุบฮานัลลอฮ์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 ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ครับ
คือข้างซ้ายเนี่ย ไม่ใช้เอาไปใช้เฉพาะที่อ่ะ
มาที่
บางเรื่องอ่ะไปใช้บางเรื่องได้เท่านั้นแหละ
รู้กัน
รู้กันครับใช้ข้างขวา
ข้างขวา
แล้วนับข้อเนี่ย ทางด้านขวานั่นคือสุนนะนั่นคือแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอนบีตายจากไปไม่นานเนี่ย ซอฮาบะห์ยังมีอยู่
ครับ
บรรดาผู้คนเนี่ยเริ่มแล้วเอาก้อนหินมา ก้อนหินมาจะจำนวนเลยนะก้อนหินมาแล้วซุบฮานัลลอฮ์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 เอาก้อนหินมา
อัลลอฮฺซุบฮานะ
เอาใช้ก้อนหินนับ แทนการใช้นับข้อท่านอับดุลลาห์อิบนิมัสอูดเนี่ยมีคนไปแจ้งเรื่องนี้ว่าที่มัสยิดเนี่ยมีการทำอย่างนี้กันละ
ครับ
ท่านอับดุลลาห์อิบนิมัสอูดให้คนไปเฝ้าสังเกตแล้วถ้าคนกลุ่มนี้มาทำอย่างนี้เมื่อไหร่มาบอกฉันที พอมีการกระทำอย่างนี้เกิดขึ้นอับดุลลาห์อิบนิมัสซูดแกมาโวยเลยนะ
อืม
ว่านบีตายไปเนี่ยเสื้อผ้ายังไม่ทันเก่าเลย
อืม
พวกเจ้าเนี่ยทำอุตริกรรมกันเลยละ
เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว
ว่านบีสอนให้ทำอย่างนี้
อืม
แต่อันนี้มาใช้ก้อนหินแต่นี้พอมาใช้ก้อนหินในปัจจุบันมันก็วิวัฒนาการจากก้อนหินเป็นรูป
รูปประคำ
ใส่กับรูปประคำอีก เหมือนพวกฤาษีอะนะ หรืออาหรับบางคนเนี่ยว่า เขาติดมือเขาก็ดิกไปเรื่อย
อืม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 
ปากเขาก็ด่าไปเรื่อยอะเขาว่าอะไรต่ออะไรของเขาไปเรื่อยแต่ว่ามันติดมันเคยชินเนี่ย
อืม ครับ
กระดิกเนี่ยกระดิกไปเรื่อย
ครับ
เพราะงั้น เอาอย่างที่นบีสอนให้เราทำอ่ะ
อืม
ไม่ต้องไปพกอ่ะลูกตัสเบะ
อืม
ขอมาอัฟนะไปโดนครูบาอาจารย์คนไหน เพราะว่าไอเนี่ยมันคืออุตริที่พัฒนาขึ้นมาจากก้อนดินมันกลายเป็นลูกตาลปัตร
ตลปัด
เป็นลูกตาลปัตรหรือบางคนก็เป็นลูกแก้ว
อืม
บางคนก็มีราคาเนี่ยมีแวบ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 นะ
มี โอ้แล้วก็บางทีก็มีไม้เป็นไม้หอมอะไรอะนะ
เอาเนี่ยนับข้อนิ้วเนี่ย นับข้อนิ้วอย่างนี้
ครับ
อ้าวตอนนี้ถามเรื่องหลังละหมาดคนตาย
อืม
พอหลังละหมาดคนตาย
ครับ
มีดูอาไหม
มีดุมีหลายดุอามันฟาติฮะ
คืออย่างนี้ว่า
ครับ
หลักฐานทางศาสนาเนี่ยไม่ได้มีมาเมื่อวานนบีไม่ได้มาเข้าฝันใครแล้วก็สอนใหม่
อืม
หลักฐานทางศาสนาเนี่ย
ครับ
มีมาตั้ง 1,400 กว่าปีแล้วแล้วก็นบีสอนครบสอนจบตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วถามว่าในยุคนบีมีการเป็นมีการตายกันไหมมี
มี
ซอฮาบะห์เขาเป็นเขาตายกันไหมในยุคของอบูบักรอุมัรอุสมานอะไรเขาก็เป็นเขาก็ตายกันมาตลอด
ครับ
ตอนนี้มีหะดีษอยู่บทหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซาศ็อลลัยตุมุลญะนาซะห์
เราอะลัยฮิสสลาม
เมื่อพวกเจ้าทั้งหลายละหมาดญะนาซะห์ฟัคลิซูละฮุดดุอาให้บริสุทธิ์ใจในการขอดุอา
ครับ
นักวิชาการบ้านเราบางคนก็เอาหะดีษต้นนี้นั่นแหละ เอามาเป็นหลักฐานเรื่องการขอดุอาหลังจากละหมาดญะนาซะห์เรียบร้อยแล้ว ปัญหาก็คือว่า
ครับ
หะดีษบทเนี่ยในซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์ไหมซอฮีฮ์
ครับ
อ้าวแล้วก็ซอฮีฮ์ เป็นหะดีษที่นบีพูดกับใครพูดกับซอฮาบะห์
ครับ
พอพูดกับซอฮาบะห์อ้าวแล้วทำไมซอฮาบะห์ไม่ทำ
อืม
ซอฮาบะห์ไม่เข้าใจคำพูดของนบีหรือไง
เอาอีก
หรืออุลามะของเราเนี่ยเพิ่งจะมาเข้าใจกันตอนนี้ซอฮาบะห์ไม่เข้าใจแต่อุลามะของเราเข้าใจเพราะไปหยิบคำของนบีมันนี่ไงนบีบอกเมื่อละหมาดญะนาซะห์แล้วให้ขอดุอาให้บริสุทธิ์ใจขอดุอาก็เลยมีการขอดุอาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่หรอก
ครับ
โต๊ะครูบ้านเรานะโกหกชาวบ้าน ไม่ใช่ซอฮาบะห์เข้าใจผิดซอฮาบะห์อยู่กับนบีได้ยินนบีได้เห็นนบีได้ร่วมญะนาซะห์กับนบีในยุคของอบูบักรอุมัรอุสมานหะดีษบทนี้มีมาตั้งแต่นบียังมีชีวิตอยู่นบีพูดเองเป็นหะดีษซอฮีฮ์
ครับ
แต่ความหมายของมันอิซาซอลไลตุมุนญะนาซะตะตรงนี้แปลว่าในขณะที่ละหมาดนะว่า
ครับ
ไม่ใช่ละหมาดแล้วแต่โต๊ะครูบ้านเราเอามาแปลนะอ้าวซอล้ไลตุมมันเป็นกริยาอดีตกาลหมายถึงละหมาดแล้วใช่ไหม
โอ ครับ
ตอนนี้ บัลหลอกคนที่ไม่รู้อ่ะอีดาอยู่ข้างหน้าอีดาซอลไลตุม มันไม่ได้แปลว่าละหมาดแล้วเหมือนกับในอัลกุรอานเนี่ยที่อัลลอฮ์บอกอิดากุมตุมอิลัสซอลา
ครับ
จะแปลว่าเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายละหมาดแล้วฟักซิลูยูฮะกุมไปล้างหน้าละหมาดแล้วค่อยไปอาบน้ำละหมาดใช่ไหม ก็เขาแปลกันหลอกๆอย่างเงี้ย
อัลลอฮฺอักบัร
ไม่มี
โอ้แล้วก็
นบีสอนให้ว่าในขณะที่ละหมาดญะนาซะห์เนี่ยให้บริสุทธิ์ใจในการขอดุอาไม่ใช่ละหมาดแล้วแล้วค่อย มาตั้งวงนั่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 งเชิญนั่งก่อนอัลฟาติฮะเอากันอีกรอบหนึ่ง
โอ้ โหแล้วก็รถจอดอยู่ในอาจารย์นะแล้วก็จะไปธุระที่อื่นนะต้องรอหน่อยแล้วรออีกแล้ว
ไม่ใช่ อืม
ไม่มีหลักฐาน
อืมแล้ว
ให้ดุอาขณะที่ละหมาด
ให้บริสุทธิ์ใจในการขอดุอา
บริสุทธิ์ใจ อัลลอฮ์
ถ้าคนดีๆตายเอาไปช่วยกันไปละหมาดท่านฮุไซฟะห์บินยามาน คอยสังเกตว่านบีละหมาดให้ใครให้ใครให้ใครคือซอฮาบะห์เนี่ยไม่ได้จำอริยาบถการละหมาดของนบีอย่างเดียวนะดูด้วยว่านบีละหมาดให้ใครและคนชนิดไหนนบีไม่ละหมาดให้ คนที่เป็นมุสลิมแต่ว่าประเภทบุเรนั่นแหละนบีบอก ซอลลูอะลาซอฮิบิกุมพวกเจ้าไปละหมาดกัน แต่นบีไม่ละหมาด แต่บ้านเราใส่ใจไหม เราไม่ได้ดูว่าเขาอามันดีไหมแต่เราดูว่าเขาสตังดีไหมถ้าคนสตังดีเนี่ยโอ้โหแน่นสุเรา
ผูกคอตายยังละหมาดอาจารย์
สตังดี ฟังนามสกุล
โอ้โหแบงค์ร้อยสองใบอ่ะ
นามสกุลอะไร
ฮะ
ส่วนคนดีๆตายเนี่ยแต่จน ไม่ว่างวะ แล้วก็เลยเกิด ประเพณีใหม่ๆในยุคปัจจุบันเยี่ยมมายัดวันต้น เพราะว่าเดี๋ยววันเขาละหมาดเขาฝังจะได้ไม่ต้องไปเยี่ยมวันต้น
อืม
ก็คือเนี่ยเขาตายแล้วคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เขาละหมาดเขาฝังไปแล้วคืนนี้ ไปให้เห็นหน้าหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องไปเหมือนกับแต่งงานอ่ะเดี๋ยวนี้ช่วยงานวันต้นวันเสาร์
ครับวันเสาร์
เดี๋ยววันอาทิตย์จะได้ไม่ต้องไป
ครับ
ไอ้ค่านิยมอันนี้มันก็เลยไหลมาสู่เรื่องของการเยี่ยมมายัดด้วยแต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้ไป เยี่ยมกันวันต้นนะ
ครับ
คือไปอยู่เป็นเพื่อนไปคุยไปปลอบใจไปให้กำลังใจเนี่ยดี
กับญาติอะไรเงี้ย
แต่ว่าเรากลับกลายเป็นประเพณี
ครับ
ไปเยี่ยมมายัดวันต้นวันอาทิตย์จะได้ไม่ต้องไป
อืม
เพราะนบีถ้าคนดีๆตายนบีให้ไปละหมาดให้ได้หนึ่งกะรัตกะรัตหนึ่งเท่ากับภูเขาอูฮุด
พุธ
ตามไปส่งที่กูโบได้อีกกะรัตหนึ่งกะรัตหนึ่งเท่ากับภูเขาอูฮุด
อูฮุด
เราไม่แสวงหาตรงนี้กันไปเสียไม่ให้เสียมารยาทว่ามาแล้วนะ
อืม บรากา
กลายเป็นประเพณีไป
มาตายละหมาดจากตังวะ จากตังวะ ละหมาดคนเต็มตัวเราเลย อาซายิดีน
เอา
มาเขาตายตอนน่ะ มาเขาก็มาดูกับมาเดียวกันแหละอันนี้เขาน้องดาวุฒนะดูสกุลดี
อ๋อ
คนเต็มตัวเราเลย หนึ่งคน
ก็นั่นแหละคนดีๆเราต้อง ให้สังคมของเราเนี่ยได้เอาพื้นฐานของศาสนามาปฏิบัติอย่าเอาค่านิยมส่วนตัวมาปฏิบัติ
อาจารย์นี่
สตังค์ดีนามสกุลดีเงินดีอะไรโอ้โหเต็มเลยเป็นคนยังไงก็ไม่รู้
มีผมเคยไปนะ ก็คิดว่า อ่านยาซีนก็คงจะเร็วนะ ผัดได้ก็ พออ่านยาซีนแล้วก็ธรรมดาเขาพอยาซีนเขาก็จะแจกตังค์แล้วก็แอบแอบฟับแป๊บแป๊บค่อยหลบมาพอแจกปุ๊บก็ลงละทีนี้ไปเจออิหมัม นำอ่านยาซีน ยาซีนวัลกุรอานิลโอ้โหเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่นี้ระสำระสายด้วยสิ แล้วก็ต้องรอให้อ่านยาซีนจบค่อยจะแจกตังค์เนี่ย
เราว่าต้องดูด้วย
ครับ
ว่ามีกี่อิหมัมมีกี่โต๊ะครู ถ้ามีโต๊ะครูดังๆมีชื่อไปนะ
ที่
ไม่ได้พอเสร็จแล้วเนี่ยพอแทนที่จะลงนะอัลฟาติฮะโยนนู่นขึ้นใหม่แล้วทำดีแล้ว ว่าพอนู่นจะลงเอามาแล้วเอาแล้วท่านนั้นล่ะอัลฟาติฮะโยนวนรอบไปอยู่นั่นแหละ
อ๋อหลอกไงนะหลอก <coughs>
เนี่ยพูดอย่างนี้เขาเกลียดที่หน้าผมตายเลย
ผมคนถามจะโดนบ่าอาจารย์
คนถามแหละตัวดี <laughs>
กุจุ
ช่างซัก